ว้า <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้รอน้องๆเข้ามาก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุที่มีสกุชชี่เยอะแยะมากมายนะฮะ โอ้ เข้ามาแล้ว1คน1คน <laughs> 3แล้ว โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีน้องแพมแพม สวัสดีน้องเลิฟเดอะเลิฟ สวัสดีกิกซี่ชาแนล สวัสดีสายปัน สวัสดีโดจิ สวัสดีน้องหวาน สวัสดี โอ้ เยอะไปหมดเลย <laughs> อ่านไม่ทันกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห เข้ามาเยอะกันมากๆเลย รีเฟก ไฟนี่ตบหน้าพี่ไบค์มากๆเลย ตอนนี้อยู่ในห้องของเล่นนะฮะกำลังจะมา สวัสดีครับ สวัสดีครับโหเข้ากันมาเยอะเลย สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะฮะ กับเช้าไม่เช้าสิสายวันอาทิตย์แบบนี้ ยังไม่ได้ไปร้านเลยนะจ๊ะ <laughs> แล้วน้องหลายคนก็แบบ เฮ้ยพี่ไบค์พี่เปิดร้านกี่โมงพี่เปิดร้านบ่ายโมงนะ เดี๋ยวไปร้านพยายามจะให้ทันบ่ายโมงนะ แต่เดี๋ยวจะมาแกะกล่องพัสดุกันก่อนดีกว่า ทันครับมาทันมาทัน สวัสดีครับ พูดกันอย่างรวดเร็วเลยละกัน พอดีว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับ นี่จากร้าน ชื่อร้านว่ามีเหมียวหรือเปล่า มีเหมียวสวีทนะครับ นี่ร้านน้องอยู่แม่ฮ่องสอนเลยนะผมส่งมาไกลมากๆเลยนะครับ นี่ส่งมาที่บ้านพี่ไบค์นะฮะ นี่ น้องมี LINE แอดด้วยนะครับ PMT 4896เนี่ย PMT 4896ใครสนใจพวกสกุชชี่ก็ลองถามน้องได้นะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องนะครับ เห็นอันนี้บอกว่าเป็นสกุชชี่ของน้องเองนะครับ เหมือนน้องทำเองหรือเปล่าไม่มั่นใจ อ่ะ ลองมาดูกันดีกว่านะครับปุ๊บ สวัสดีครับ ส่งไกลจังส่งไกลเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูกัน ชับชับ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ <laughs> ดูซิว่าจะได้อะไร ช่วงนี้เพชรก็เล่นสกุชชี่เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าตุ๊กตาไม่ทิ้งนะ คือตุ๊กตายังซื้อเยอะเหมือนเดิม ช่วงนี้บ้าหนังสือด้วยนะ ไปซื้อหนังสือมาเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ยังไม่มีเวลารีวิว เพราะว่าคลิปรีวิวสกุชชี่คือมันต่อคิวมาพี่จะแบบวางคิวไว้ใช่ไหมว่าคิวอันไหนของอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ ทะแดนคืออะไรอ่ะ อุ้ยมีกระดาษโน้ตด้วย มีโน้ตด้วยนะครับ โอ้โห เป็นตัวพิมพ์ด้วย <laughs> ดีจังเลย อ่ะ เดี๋ยวอ่านโน้ตก่อนนะ สวัสดีครับพี่ไบค์ผมส่งตัวอย่างสกุชชี่แบรนด์ผมมาให้พี่ไบค์ได้รีวิว เป็นแบรนด์ของน้องเองด้วย เป็นสกุชชี่ชิ้นเดียวในโลก ฝากเอาไปโปรยเสน่ห์แถวร้านพี่ไบค์ แถวร้านพี่หรือที่ที่พี่ไปหน่อยพอดีเป็นแบรนด์น้องใหม่เลยไม่ค่อยมีคนรู้จัก ตัวที่ผมส่งไปชื่อว่า Annie Egg ย่อมาจาก Animal Egg นะครับตัวนี้ตอนนี้มีแต่ ตัวสกุชชี่เดี๋ยวรอแพ็กเกจมาแล้วจะส่งไปให้รีวิว FC พี่ไบค์ครับผมฝากลง YouTube ด้วยได้เลยนะครับ นี่โอ้ยดีใจจังเลยอะเป็นแบบว่าสกุชชี่แบรนด์น้องใหม่ มุ้ยกลิ่นหอมด้วยนะครับ นี่ IG นะครับ IG มีเหมียวสวีทนะฮะ MEMEOW นะฮะแล้วก็ Sweet SWEET นะครับนี่อ่ะเข้าไป follow IG กันได้เลยนะครับ อุ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ ดูสิแอนนี่เอกนะครับแอนนี่เอกน่ารักไหมน่ารักไหม นี่ ตอนนี้มีชิ้นเดียวในโลกด้วยนะ ของ I am me นะฮะชื่อแบรนด์ว่า I am me นะครับ พี่ไปอ่านผิดหรือเปล่า I am me <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง I am me Squishy นะฮะ อ่านถูกอ๋อแจมมี่ ดูทำไมอ่านผิดอย่างนี้เนี่ยแจมมี่นะฮะอ่านว่าแจมมี่ พอดีไอตัวที่เขาพิมพ์มามันมีจุดๆพี่ก็เลยเอ๊ะไม่เห็นไอตัวที่มันย้อยลงมาแจมมี่นะครับแจมมี่สกุชชี่นี่น่ารักมากๆเลยเป็นแบบว่าไข่สีลุ้งแล้วก็เป็นตัวกระต่ายสีขาวนะฮะ ลองบีบดู โอ้โห สโลด้วย น่ารักอ่ะ นี่ เนื้อดีด้วยนะครับ เนี่ยแล้วสีสวยมากเลยอ่ะ ไข่สีสวยมากเลยน่ารักเนาะอุ้ยดีใจจังเลยมีคนแรกในโลก <laughs> นี่ เป็นกระต่ายคือพี่ไบค์ชอบกระต่ายอยู่แล้วตอนแรกคิดว่าพี่ไบค์อยากจะทำแบรนด์สกูชี่ตัวเองเหมือนกันนะครับแล้วก็เคยคิดว่าจะทำ เป็นสัตว์นี่แหละก็เล็งไว้ว่าเป็นกระต่ายเหมือนกันเพราะว่าชอบกระต่ายนะครับยิ่งเป็นกระต่ายสีขาวด้วยน่ารักมากๆเลยอ่ะแล้วก็สโลว์มากๆด้วยนะครับ โอ้โห เนาะน่ารักเนาะ มีเด็กคนบอกให้มาแจกแจกแจกใช่ไหมนี่จะบอกว่าเดี๋ยวมีของแจกที่ร้านด้วยเมื่อกี้ที่บอกไปว่าสกุชชี่แผง20 บาท อันนี้นะฮะพี่โคกนะครับเอา ฝากพี่โคกซื้อมานะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะ ฮะ อะไร อ่ะฮะทำไงอ่ะ
นึกว่าจะนั่งตรงนี้
หนักกว่าเดิมอีก
จริงเหรอ
นะฮะ มีพี่โกนะมาบอกว่าแสงไม่ดีเลย มันมืดนะในห้องเนี้ยพี่ไบค์จริงๆพี่ไบค์ยิงแสงนะเดี๋ยวจะให้ดูว่ายิงแสงยังไง <laughs> นี่ ดูไฟ2ดวงแล้วเดี๋ยวเปิดดวงที่3เพิ่มมาเปิดดวงที่3เพิ่มก่อนจะแจกสกุชชี่ปึ๊บอ่ะ ดีขึ้นไหม นี่คือหน้าโดนไฟยิง3ดวงเลยเนี่ย นี่อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นสกุชชี่แผงสกุชชี่20 บาท ไม่ใช่สกุชชี่ด้วยนางเขียนว่าสกุชซี่ตลกอ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูอันหนึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวใครไปซื้อของที่ร้าน Pony TH Shop ชั้น 6 พันทิพย์งามวงวานนะเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะแจกนะครับ เดี๋ยวลองแกะอันนี้มาดู อ่ะ ฉีกมาได้เลยคืออะไรตัดทำไมเนี่ย นี่เดี๋ยวจะไปแจกที่ร้านนะครับ เป็นแบบนี้นะเป็นพวงกุญแจนะครับเป็นพวงกุญแจสกุชชี่แบบนี้นะครับมีแบบสตรอเบอรี่มี ตัวนี้แยม ดูซิ slow ไหมก็โอเคอยู่นะ ระดับหนึ่ง เพราะอันนี้ไม่ค่อย slow มากเท่าไหร่ มันจะมีอันนึง slow มากๆเดี๋ยวพี่ไปหาก่อน วันนั้นพี่ไปเห็นอยู่มันมีอันนึง slow มากเดี๋ยวนะหาก่อน คืออันนี้มันต้องลุ้นมากเลยว่า อันไหนมัน slow หรือว่าไม่ slow เดี๋ยวนะหาก่อน วันนั้นเจออันนึงอ่ะมัน slow มากๆเลย ใช่นี้หรือเปล่า เนี่ย มันก็จะระดับหนึ่งนะ เนี่ยมันก็ได้อยู่นะเนี่ย นะครับเดี๋ยวนี้เอาไปแจกที่ร้านนะฮะ ส่วนตัวนี้ใครอยากได้นะครับก็ไปตาม IG ของน้องได้เลยนะครับชื่อ IG ว่า มีเหมียวสกุชชี่ไอ้ไม่ใช่ <laughs> อีกทีนึงมีเหมียวสวีทนะฮะ IG มีเหมียวสวีทเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะเข้าไปตามด้วยนะครับอยากได้จังเลยอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้อง
เดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไอจีไว้ให้ด้านล่าง
โอเคได้เลยเดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะขึ้น IG นะครับแล้วก็ LINE ติดต่อของน้องนะครับไว้ที่ด้านล่างเลยนะใครที่อยากจะได้ตัวนี้นะก็เข้าไปติดตามใน Instagram ของน้องได้เลยนะมีเหมียวสวีทนะครับ นี่ ชึบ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  แล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้นะครับใน IG นะครับพี่ปิ๊งจำพี่ปิ๊งได้ไหมน้องสาวพี่ไบร์ทนะครับเปิด IG ด้วยแต่ว่าพี่ไบร์ทจำชื่อ IG น้องปิ๊งไม่ได้นะคะขายสกุชชี่มีซองสุ่มด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะต้องไปเปิดร้านก่อนโอเคไหมโอเคไหมเด็กๆอยากดู ให้ดูของเล่นนิดนึงแล้วกันมีน้องบอกว่าอยากดูออโรราด้านหลังสวยไหมครับ ตัวนี้เหมือนโชว์หลายรอบแล้วหรือเปล่า ตัวนี้นะฮะเป็นออโรราครบรอบ 60 ปีดิสนีย์แลนด์นะครับ ราคาเกือบหมื่นเลย แพงมากตัวนี้นะฮะ แต่ไม่ได้มีขายนะ พี่ไว้เก็บสะสมนะครับ นี่คือไฟส่องหน้าแบบเหมือนผีเลย แทน ตอนนี้กล่องลุ้นสกุชชี่ 7 ชั้นนะครับ เหลือไม่ถึง 10 กล่องแล้ว ใครที่ยังไม่ได้นะ รีบไปซื้อได้เลยที่ร้าน PONYTHSHOP ชั้น 6 พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงศ์วาน เพราะว่าทำแค่ล็อตเดียวนะครับ ส่วนถ้าหมดล็อตนี้ไปแล้วไม่ทำแล้วนะครับสำหรับกล่องลุ้นสกุชชี่ 7 ชั้น แต่ว่าเดี๋ยวจะมี จุดๆๆลุ้นเหมือนกันแต่จะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมนะครับ แล้วก็ตอนนี้channel ของพี่ไบค์นะครับกำลังจะครบ 100,000 Subscribe เมื่อเช้ามีน้องๆทักมาคนนึงบอกว่าดีใจจังเลยพี่ไบค์จะครบ1 ล้าน sub พี่ไบค์บอกโอ้ยอย่าเพิ่งล้าน sub เอาแสน sub ไม่ได้ก่อนนะ ถ้าเกิดครบแสน sub เห็นพี่โกบอกว่ามีของรางวัลมีของเล่นมีสกุชชี่แจกแบบจัดเต็มมาก เพราะฉะนั้นไปชวนเพื่อนๆนะฮะมากด subscribe ใครที่กดแล้วไม่ต้องกดซ้ำเพราะว่ามันจะเป็นการเอาตัว subscribe ออก กดทีเดียวนะฮะให้กดติดตามแล้วก็กดตัวกระดิ่งเพื่ออะไรนะ เพื่อเป็นการเตือนเวลาพี่ไว้ลงคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวพี่ไว้ไปที่ร้านก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณน้องๆมากเลยที่มาดูมาพูดคุยกันในวันนี้เนาะแน่ มาทันมาทันนี่ไงมาทันคุยกับพี่ไบค์นะ น้องอะไรเนี่ยวิววิวนะฮะ แจกสกุชชี่คนติดตามใช่ ใครที่ติดตามนะ บอกเลยว่าครบแสน sub แจกแน่ๆนะฮะ วันนี้พี่คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมนะฮะ ถ้าเกิดว่าวันนี้อยากจะมาเจอกับพี่ไบค์มาเจอได้ที่ ถูกต้องชั้น 6 พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะ ขึ้นมาชั้น 6 ปุ๊บติดริมบันไดเลื่อน มีของเล่นเยอะ และร้านเป็นร้านขายของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในพันทิปเลยก็ว่าได้นะโอ้โหมีของให้เลือกเยอะมาก มีมอนสเตอร์ไฮให้เลือกมากที่สุดในประเทศไทย มีม้าน้อยโพนี่ มีสกุชชี่ มีช็อปกินส์ มีเจ้าหญิงดิสนีย์ คือมีของเยอะมากๆเลยยังไง มาเที่ยวมาแวะชม มาพูดคุยกันได้นะครับ และเจอกันครับน้องๆบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะ กด subscribe กด subscribe นี่ ชอบอ่ะเนี่ยติดมือเดี๋ยวเอาไปร้านด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวส่งน้องๆไปก่อนนะบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย วันนี้พี่ไบค์ไปร้านไปค่ะวันนี้ไปร้านนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายไปเจอกันที่ร้านนะคะไปเจอกันที่ร้าน เดี๋ยวจะเอาตัวสกุชชี่แผงไปแจกด้วยนะ บ๊ายบาย โหหน้ามืดมาก ปิดไฟนี้ก่อน เออ ดีขึ้นนิดนึง <laughs> บ๊ายบาย <laughs>